ถ้าสมมติว่าแบบงานในวงการมันไม่ work อีกต่อไปแล้วอะเราจะทำอะไรต่อดี ที่รู้สึกหมด passion
โอ้ยหมดบ่อยมากหมด
เพราะเราคือ the แบก
นางจะเช็คแล้วว่าวันนี้ให้กี่คะแนนเต็มสิบก็คือไม่เคยที่จะเว้นว่า
โอ๊ยตายละไม่เคยจบ ความคิดแรกเลยที่ขึ้นมาในหัว ฉันไม่ดีตรงไหนวะเนี่ยแล้ว
แต่เราจะไม่แก้กับคนเดิมนะเราจะแก้กับคนใหม่
ใช่เพราะไม่งั้นก็จะจบแบบเดิม
แบบเดิม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงแบบวิธีการฮีลใจ ซึ่งมันเป็นการที่เราแชร์ไอเดียวิธีการฮีลใจของเรานะเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่เอาไปปรับใช้ได้หรือใครที่แบบอยากลองใช้แบบพวกเราก็ได้แต่จริงๆแล้วอะคือมันก็ไม่ได้มีสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดนะมันคือแบบสิ่งที่เราอยากจะเอามาแชร์แล้วเราก็อยากจะอัปเดตด้วยว่าหลังปีใหม่เนี่ยตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเราทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอแบบกับเดียในคลิปมานานมากนะคะก็นี่น่าจะแบบเกือบปีแล้ววะ
ใช่ เกือบปีช่วงโควิดที่เราทำคลิปกันอะประมาณกรกฎาใช่ก็นานนานมาก
เออก็นานนานมากแล้วก็เกือบปีแหละ
ก็เลยมาคุยกันแหละว่าเอ้ย
อะไรแบบนี้
เราจะมาทำคลิปกันดีไหม เพราะว่าเหมือนช่วงนี้ก็คือเราแชร์เรื่องราวกันบ่อยมาก
ใช่
คนก็คงอยากจะรู้แหละว่า เอ้ย ในมุมเราเรามีความเห็นยังไงบ้าง เรามีวิธีการแบบว่าดูแลใจเราหรือว่าเวลาเจอเรื่องเครียดๆเนี่ยเราแก้ไขกันยังไง ก็น่าจะมีคนอยากรู้ก็เลยเออเรามาแชร์กันดีกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วยเรื่องนี้
อ่ะ หลังปีใหม่มามีเรื่องอะไรที่แบบอยากแชร์
จริงๆอ่ะ
รู้สึกไม่ซีเคียวเลยกับชีวิตตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดียว่าก็คงเป็นเรื่องงานแหละ ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันกับเรื่องงานก็คือมันเอาจริงอาชีพนักแสดงมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ได้แน่นอนมากคือวันหนึ่งเราอาจจะมีงานเยอะมาก
อืม
แต่พอผ่านไปอีกอีกช่วงหนึ่งเราอาจจะแบบไม่ได้มีเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบมันก็จะมีจังหวะ timing ของมัน เดียว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบดวงด้วยแหละอ่ะบางทีก็ดันได้อะไรมาง่ายๆแบบหลายอย่างเหลือเกินในปีนั้น แต่บางปีก็แบบเอ้ยนิ่งมาก เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของโควิดด้วยแหละ
การเข้าไปตรงเนี้ยมันไม่ได้ยากใช่ป่ะเดียแต่การที่แบบเมนเทนให้อยู่ไปได้ตลอดเวลาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะยาก
ใช่ มันไม่ได้ยาก ถ้าคุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนที่เลือกเห็น แต่ถ้าคนที่แบบเหมือนไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเลยมันก็ยากจริงนะ
อือหือ
คือแบบบางที cast เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที cast เป็นสิบสิบยี่สิบก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมัน
มันน่าจะเป็นเรื่องของดวงอะไรอย่างเงี้ยว่าเรื่องจังหวะเราเราจะเชื่อเรื่องดวงกันมากๆเพราะว่าเหมือนพอเราทำตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบแค่ความสามารถมันไม่พอทุกคนคือไม่ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราไปแคสแล้วเราไม่เก่งเท่าเขาหรือเขาไม่เก่งเท่าเราแล้วทำไมเราได้ทำไมเขาได้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันคือเรื่องของแบบจังหวะของอะไรหลายๆอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่พอดีหรือเปล่า
ด้วยจริง อืม คือจริงๆมันก็มีบางงานที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ดีเลยเราก็ดันได้ ก็มีก็ก็แปลกมากก็แบบก็ยังคิดเลยว่าเออทำไมเขาถึงเลือกเราวะแปลว่าเหมือนอ่ะก็ก็ถามนะว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกหนูเขาก็บอกว่าเหมือนเขาว่าเห็นอะไรบางอย่างในตัว
อืม
คือเขารู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยจะทำอะไรต่อยอดไปได้อีก แต่ถ้าเลือกคนที่เก่งแล้วอ่ะก็โอเคเก่งแล้วจบแต่เหมือนเขารู้สึกว่าเราอ่ะจะมีอะไรออกมาให้เขาได้เห็นอีก
อืม
นี่ก็คือเป็นความโชคดีแหละที่เขาคิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เชื่อเรื่องดวงเหมือนกัน
แล้วเราเคยแบบเหมือนแบบหมด passion หรือท้อกับ
โอ้โหเยอะ
ท้อกับแบบอาชีพนี้ไหม
โอ้เยอะโอ้ย
แล้วเราทำยังไงเราทำยังไง
เออทำยังไงหรอ มันก็มีทุกครั้งก็คือร้องไห้แหละบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราทำได้ไม่ดีเลย ก็กลับมาก็ร้องไห้บางทีขึ้นรถมาก็ร้องไห้เลยเพราะว่ามันกดดันมากนะอาชีพเนี้ยคือมันอยู่บนความคาดหวังของคนหลายคนมากๆ ก็ระบายกับคนรอบข้างนี่แหละอะผู้จัดการบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะต้องอธิบายก่อนว่ามันไม่ใช่กดดันแค่ตอนอยู่ในกองนะว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือไม่ได้เพราะปกติเนี่ย character ที่เราแบบเหมือนเข้าไปแสดงละครหรือว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นตัว main พอเป็นตัว main ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็คือคาดหวังแล้วเพราะว่าเขาก็เลือกเรามาแล้วถูกป่ะทุกคน
อืม ใช่เพราะเราคือ the แบก
ใช่แล้วเราก็แบกแบบแบกทั้งเรื่องเลยมันก็จะมีความกดดันทั้งในกองแล้วและหลังจากจบการทำงานอีกมันก็คือกดดันเพิ่มอีกเพราะว่าคนดูหรือแฟนคลับเราที่รอดูรอชมผลงานครอบครัวเราก็คือทุกคนก็คือคาดหวังกับเราจริงๆเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังก็ได้แต่ว่าการที่รอดูเราอ่ะมันก็มีความกดดันอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ ใช่เราก็อยากทำให้ดีแหละแต่บางทีเราอาจจะไปไม่ถึงมันมีบ้างนี่ว่ามีทุกคนนะมันคงไม่มีใครที่จะทำได้
ใช่
perfect ทุกอย่างแล้วแหละแต่วันที่เราพลาดเราก็รู้สึก fail แหละแต่ว่าคนรอบข้างก็จะให้กำลังใจเราว่าเออแบบเฮ้ยทำไมเราไม่มองบ้างว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องคิดมากแล้วกับสิ่งที่ผ่านไปเราก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ทำตัวเองให้มันดีขึ้นในแบบบทต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคิดอย่างนั้นของเก้ามีไหมที่รู้สึกหมด passion
โอ้ยหมดบ่อยมากพอเราไปเจอคนหลายๆคนเจอคนในกองอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีทั้งหลายคนที่เอ๊ะเราเราต้องจะคุยอะไรกับเขาเราจะประพฤติปฏิบัติยังไงให้เขาแบบไม่คิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม โอ้ยแต่เก้ามันคิดมากมีแต่คนชมว่าน่ารัก
ใช่เป็นคนเป็นคนคิดมากเป็นคนที่แบบเออทำงานแล้วแบบมันเครียดกับการทำงานก็มากพออยู่แล้วอะแต่แบบมันก็จะเครียดอีกว่าเอ๊ะเราทำยังไงให้
อืม
to be nice แบบ for everyone ที่เขาแบบเหมือนเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่สามารถทำได้หรอกเพราะบางทีเราดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บตัวเงียบเราก็จะแบบเราก็จะอ่านบทถ้าเขามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเราไม่สามารถที่จะเล่นกับเขากลับได้เนี่ยก็มีก็มีความรู้สึกนะว่าเอ๊ะเราไม่น่ารักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยแต่เดี๋ยวว่าเอาจริงๆป่ะนักแสดงอะเข้าใจกันแหละมันก็จะมีบ้างคนที่คนที่เขารู้ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ดราม่าโอเคโอเคโอเคไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วมันก็จะมีมันก็จะมี
เออเออเออนี่คือดราม่าทั้งเรื่องไงมันก็เลยแบบ
เออ
<laughs> ไม่ได้มีอะไรให้แบบเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เอาจริงป่ะ ลายกินนารีเดียคือโคตรของโคตรดราม่าทั้งเรื่องเหมือนกันเว้ยตอนแรกก็เครียดมากไปกองก็คือน่าเครียดแล้วแหละพอรู้แล้วว่าวันนี้ร้องไห้ทั้งวันแน่นอนรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงพอหลังๆมาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยการที่เราเครียดด้วยแล้วก็เข้าฉากก็ยังต้องเครียดอีกอะมันยิ่งทำให้เดียกดดันมากๆว่าจะทำได้ไหมคือคิดตลอดว่าจะร้องไห้ออกไหมอะฉากนี้มันยากจังเลย
มันต้องไม่มันต้องไม่คิดมันต้องไม่คิดมันต้องไม่คิด
มันไกลใช่มันต้องไม่คิด หลังๆมาจะเริ่มแบบไปกองแบบชิลมากแล้วก็ด้วยความที่สนิทสนมกับนักแสดงด้วยแหละทำให้เราผ่อนคลายขึ้น
แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เรื่องงานเป็นเรื่องอื่นหรือเรื่องแบบเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่เรารู้สึกแบบผิดหวังเรามีวิธีการแบบฮีลใจตัวเองยังไงหรือแบบพาตัวเองออกไปจากเรื่องนั้นๆยังไงบ้าง
อืม ต้องบอกว่าเรื่องเพื่อนอะคือเป็นคนโชคดีมาก คือเพื่อนอะดีแบบมากๆ มีปัญหาน้อยมากแทบไม่มีเลยเพราะว่าเดียเป็นคนเปิดรับคนยาก คือ
ก็เลือกเพื่อนค่ะเลือกเพื่อนมาแล้ว
ใช่ก็คือ เลือกมาแล้วว่า
<laughs> ฉันควรจะดีใจใช่ไหม
เลือกมาแล้วว่าเอ้ยเราคงอยู่ด้วยกันได้แหละ มันมันรู้สึกเข้าถึงกันในทุกจุดอะมันไม่ได้มีกำแพงมาตั้งอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่แบบคุยแล้วรู้สึกว่าเออน่าจะคนละแนว
เคยเคยเจอเพื่อนไม่จริงใจไหม
เราก็จะไม่ได้เข้า คือมันก็มีแต่ก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเดินเข้ามาในชีวิตเยอะไง คือเป็นเพื่อนห่างๆใช่
อ๋อก็คือยังไม่เคยเจอแบบเพื่อนสนิทที่แบบ
ไม่เจอไม่มีเลยเพราะว่าเนี่ยถึงบอกว่าคัดกรองคนมาดีมาก
ไม่มี แล้วหลังจากแบบปีใหม่อย่างเงี้ยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบรู้สึก insecure รู้สึกไม่ไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมแบบมีความรู้สึกเอ๊ะขึ้นมาในใจหรือเรื่องเครียด
อื ม มีนะเอ๊ะอะก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าแบบงานในวงการมันไม่ work อีกต่อไปแล้วอะเราจะทำอะไรต่อดี เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีงานต่อเนื่องอะไรขนาดนั้น
ฉันว่ามันเรื่องเกี่ยวแบบโควิดที่มันยังไม่สามารถเปิดได้เต็มตัวอีเวนต์ยังไม่ได้เต็มตัว
ด้วยแล้วก็ บวกกับแบบละครก็ไม่สามารถผลิตได้จำนวนเยอะพอเพียงกับนักแสดงในช่องด้วยอะไรเงี้ย
เออ ก็กระทบเนาะ
เรากระทบกระทบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงไหมอาชีพนักแสดงคือแบบไม่ได้มั่นคงอีกอีกต่อไปแล้ว
อืม
เราต้องพยายามหาอย่างอื่นทำก็พยายามทำธุรกิจข้างนอกบ้างเออทำขนมไปทำชานมไข่มุกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ช่วยที่บ้านด้วยแต่ว่าของที่บ้านคือคุณแม่เขาก็โฮได้อยู่แล้วไงเนี่ยก็มันก็เป็นจุดที่ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงกันนะทำให้เราอยากหาอะไรทำเพิ่มแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าเรามีละครเยอะมากสมมติสองเรื่องต่อปีเดียก็อาจจะแบบนิ่งๆแล้วเออก็เล่นละครไปละกันก็ยุ่งมากแล้วไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเรื่อยๆแต่ก็จะไม่ได้เจอสิ่งใหม่ๆมันก็เป็นข้อดีข้อเสียแต่นี่ก็คือความที่เราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นคงแล้วตอนนี้เราต้องการที่จะทำให้ตัวเองมั่นคงมีเงินเข้าทุกเดือนตลอดเพราะบางทีแบบโควิดอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างที่เงินไม่เข้าเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีงานอะไรเข้ามาเลย
ก็ไปเรื่อยๆอืมอืมอืม
มันก็เหมือนใช้เงินเก่าไปเรื่อยๆซึ่งเดียว่าทุกคนเป็นนะเพราะมันทำอะไรไม่ได้แต่มันก็มีโชคดีตรงที่ว่ายังมีงานรีวิวบ้างออนไลน์บ้างก็อะพอเลี้ยงตัวเองต่อไปได้
อืม แต่ช่วงเวลาที่แบบเรารู้สึกโอ๊ยจะเป็นยังไงต่อดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงของเดีย
อืม ปรึกษาเพื่อนแหละก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออแบบทางนี้มันยัง work อยู่ไหมซึ่งทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันออกมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือสิ่งที่เกื้อหนุนกันเวลาที่เราทำอย่างอื่นงานในวงการก็ยังคง support อยู่ดีเอ่อในวงการ
อืมแสดงว่าอย่างนี้เดียก็มีความคิดว่าเอ้ยหรือฉันจะออกดี
โอ้ยเยอะ <laughs> คิดเยอะคือเดียเข้าใจแบบแฟนๆทุกคนเลยนะที่เดียเห็นหมดทุกอันนะในทวิตเตอร์อย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยทำไมเราแบบไม่มีละครเลยรออยู่นะเมื่อไหร่จะมีละครสักทีรอ
ใช่ไหม
support อยู่เออเดียขอบคุณแบบมากๆคือได้อ่านทุกอันจริงๆแต่ว่าทุกอย่างมันก็คงเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เวลาด้วยบางทีมันอาจจะยังไม่เหมาะกับเดียในบทนั้นหรือบางบทที่เขาเสนอมาเดียก็รู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่ตัวเดียเองจริงๆเดียไม่อยากทำแบบผ่านๆอ่ะเดียก็อยากทำให้ดีแล้วก็อยากเลือกอะไรที่มันตรงแล้วเรารู้สึกเอ้ยเรารักอ่ะเราอยากลงไปอยู่ในบทนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วของเก้าอ่ะ
อืม อืม อืม
มีเรื่องคล้ายๆเดียวไหมหรือว่ามีเรื่องที่หนักยิ่งกว่าอีกจริงๆเดียวว่าเก้าอ่ะปัญหาเรื่องงานอาจจะไม่ค่อยหรอกเพราะว่าคือเก้าค่อนข้างต่อเนื่องจากที่รู้จักกันมาต่อให้เจอวิกฤตอะไรก็ตามแต่แต่เก้าแบบกระทบน้อยมากเพราะว่าก็จะมีสิ่งอะไรที่เข้ามาทดแทนตลอดยังมีงานตลอดต่อให้เก้าจะบอกว่าเก้าน้อยแต่มันไม่น้อยค่ะ
มันน่า มันน่าจะเป็นเรื่องของความโชคดีตั้งแต่แรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันมันสามารถ maintain มาได้ถึงตอนนี้ได้ยังไงเพราะว่าเราแค่เป็นตัวเองแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเองที่มันออกไปในแบบโซเชียลอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าเรื่องที่แบบหลังปีใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเราค่อนข้างไม่โอเคกับสภาพจิตใจหรืออะไรหลายอย่างอย่างเช่นอาจทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วอาจจะแบบเป็นเรื่องของความรักที่เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จไปต่อกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องของความเสียใจอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะต้องขอบคุณเพื่อนมากๆทุกคนคือทั้งเดียทั้งเปอร์ทั้งเจนนี่ทุกคนเพื่อนรอบข้างก้าวอ่ะคือทุกคนอ่ะ
อืม อืม
เป็นคนละสายกันแต่จะเป็นคนที่แบบฮีลใจก้าวได้มากๆเลยอย่างแบบจนมาถึงวันนี้นะจนมาถึงวันนี้เจนนี่จะคอยเช็คอารมณ์สภาพอารมณ์สภาพจิตใจทุกเรื่องนะนางจะเช็คแล้วว่าวันนี้ให้กี่คะแนนเต็มสิบ
อืม อ๋อเหรอ
เออทุกวันเลยแบบเอาวันนี้มึงมึงได้กี่คะแนนวะอะไรอย่างเงี้ยมึงโอเคไหมแล้วมันอะไรก็คือแบบเราก็ต้องตอบเพื่อนคำถามเลยว่าเออมันเหมือนเดิมเว้ยหรือแบบบางทีแบบเฮ้ยกินอาหารไม่อร่อยก็โดนติดลบแหละนึกออกป่ะแบบเฮ้ยเปลืองแคลมากเลยอะเจนแบบอาหารไม่อร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดลบแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนก็จะแบบดีมากแล้วก็คอย
แล้วกี่คะแนน อ๋อเออเออเออใช่
support เคยเห็นแบบโพสต์ป่ะที่แบบเหมือนบอกว่าเวลาเราเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังอ่ะไม่ใช่ให้เพื่อนอ่ะมานั่งฟังแล้วก็แบบมาตัดสินว่ากูถูกกูผิดกูนั่นกูนี่มึงมีส่วนผิดนะแต่เพื่อนอ่ะต้องเข้าข้างกูเสมอ
อืม
<laughs> ก็จริงๆมันก็ผ่านมาได้เพราะเพื่อนที่มาอยู่เป็นเพื่อนเราบ่อยๆแล้วก็ตัวเราเองอ่ะต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยก็คือเหมือนแบบอดีตจบไปแล้วก็คือจบไปแล้วปัจจุบันคือปัจจุบันอนาคตก็คืออนาคตเพราะฉะนั้นแบบอดีตมันไม่สามารถมากระทบปัจจุบันได้ถ้าเราไม่ไปตอบโต้หรือไปตอบสนองมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ภายนอกอ่ะคือคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยก้าวดูเป็นผู้หญิงแบบ fierce มากแล้วก็ดูเข้มแข็งมากดูแบบ move on ได้ไวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นไหมคือ
แกต้องตอบคำถามเนี้ยเหมือนแบบถามให้ตัวเองตอบเองอ่ะ
เอาที่ถามก้าวไงมีมุมที่แบบโอ๊ยร้องไห้ติดกันหลายวันอะไรอย่างนี้บ้างไหมมีแบบมุมอ่อนแออย่างนั้นบ้างไหม
เออมีแต่ว่าช่วงแรกเพื่อนก็จะไม่รู้จนเหมือนแบบมาหลังก็จะ
จริงคือก้าวเก็บอาการเก่งมากตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกมันคงแบบโอเคแหละแต่ปรากฏว่าเฮ้ยจริงๆช่วงที่มันไม่เจอเราคือมันก็ร้องไห้ทุกวันอะไรเงี้ยเราก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ้าเรารู้เราจะไปอยู่เป็นเพื่อนเขาไง
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าแบบช่วงที่ผ่านมาก็คือหนักมากถามว่าณตอนนี้มีคนคุยไหมก็ไม่มีเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสกับตัวเองมากๆเพราะแบบตั้งแต่แบบ <laughs> เรียกว่าตั้งแต่แบบมัธยมปลายขึ้นมาแบบก็คือไม่เคยที่จะเว้นว่าง
โอ๊ยตายละไม่เคยตก
แบบไม่มีไม่มีช่วงเวลาที่โสดเป็นปีอ่ะอ่ะง่ายๆแบบสี่ห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่คือ
คือแบบ เป็นคนสวยจริงๆอะค่ะ
ไม่ใช่เหมือนแบบยิ่งยิ่งอายุเยอะอะถึงออกว่ามันหาคนที่ถูกใจอะค่อนข้างยากเพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบอะไร
เออ
เราต้องการคนแบบไหนเราเลือกเยอะขึ้นแล้วเราอยู่ใน
เราก็เลือกเยอะขึ้นด้วยแหละ
position แบบนี้คนที่เข้ามาหาเราเป็นยังไงเราก็คิดเยอะอีกว่าเขาจะคิดยังไงกับเราคล้ายๆกันเราแบบค่อนข้างที่จะคัดคนเข้ามาในชีวิตทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งแบบคนรอบข้างคนที่เรารักคือเราก็ต้องดูหลายๆอย่างว่าเขาเข้ากับเราได้ไหมเขาเข้ากับเพื่อนเราได้ไหมเราเลยค่อนข้างที่จะแบบโสด
อืม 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 ก็คือ
<laughs> โสดนาน
โสดนานไม่เป็นไรแต่พอเจอก็คือเจอของดีเลย
เออ
เออ เฮ้ยขอถามดีกว่าอันนี้อยากรู้สเปคเก้าเป็นยังไง
ฉันน่ะรู้สึกว่าฉันน่ะสเปคคล้ายๆแกเลยเว้ย
จริงเหรอวะ
จริงเพราะว่าคือทุกคนเดียมีคนคุยแต่เราบอกไม่ได้
อ๋อ
เราอะเราคุยกับเดียบ่อยมากว่าเฮ้ยคนที่แกคุยอะเป็นยังไงบ้างวะนู่นนี่นั่นเราก็แอบถามใช่ป่ะคือคนที่เดียคุยอะเดียจะแบบพูดสิ่งดีๆของเขาให้เราฟังเราก็แบบเฮ้ยเราอยากได้ผู้ชายแบบนี้อะเดีย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราบอกดีว่าแบบอ่ะสเปคตัวเองเป็นยังไงเอามันคล้ายๆกันเดี๋ยวจะบอกว่ามันเหมือนอะไรบ้าง
สเปคเหรอ คือตอนแรกตอนมันเด็กเราก็จะรู้สึกว่าสเปคนี่คือแบบ
อันนี้คือคลิปฮีลใจจริงๆหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ มีเรื่องเครียดบ้างมีเรื่องแบบผ่อนคลายบ้างคือ
อ่ะต่อ
ตอนมันเด็กเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะได้ผู้ชายอย่างนั้น
ต้องหล่อต้องขาวต้องสูง
ก็คืออ่ะเพ้อฝันมากแต่พอ
อืม
ชีวิตจริงแล้วอ่ะเดียกลับรู้สึกว่าสิ่งที่เดียเลือกคนคนหนึ่งอ่ะมันก็คือจากข้างในของเขาจริงๆตอนแรกอาจจะมองก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ต้องดูอยู่แล้วใช่โอเครับได้
โอเคโอเคแบบหน้าตาโอเค
เป็นด้วยกันแล้วก็ดูอ่ะเหมาะเข้ากันดีอย่างเงี้ยขั้นที่สองที่มองก็คือมองข้างในเอาจริงเดียเคยมีคนที่หล่อมากมาจีบแต่ว่าพอคุยแล้วแบบเหมือนไม่ค่อยมีเสน่ห์เลยแล้วก็ความคิดเหมือนไม่ค่อยโตอย่างเงี้ยจะตัดเลยนะไม่มีผลต่อให้หล่อต่อให้รวยแต่
อืม
ทัศนคติไม่ได้บายเลยแต่คนที่ชอบก็คือดูข้างในก่อนเขาดูตั้งใจฟังในสิ่งที่เราพูดไหมมีความอยากรู้เรื่องของเราแค่ไหนมีความรักครอบครัวไหมอันนี้สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเออเขาจะดูแลเราต่อไปในเวไหนได้ก็มีความเป็นผู้ชายแหละไม่ขี้เมาอะชอบคนพูดน้อย
เราเอง เออเราไม่ชอบผู้ชายพูดเยอะเหมือนกันเราไม่ชอบผู้ชายที่แบบเอ๊ะคุยกับเราเราก็เอาไปนินทากับเพื่อนเอาไปพูดต่อสิ่งที่ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเออแต่มันดูยากนะบางทีคนที่พูดน้อยก็เราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เราคุยเขาเขาแค่พูดน้อยคุยหรือเปล่า
อืม นึกออก ต้องคุยปุ๊บพาไปกินเหล้าเลยเพราะเวลาเมานิสัยจะออก
อ๋อ
เอ้
เฮ้ยเดี๋ยวคนใหม่เดี๋ยวให้เดียไปสแกนเลย
ย สุดท้ายแล้วดูที่นิสัยเป็นหลักเลย
เออเออ
ต่อให้มีเงินทองมากองมากแค่ไหนนะแต่ถ้านิสัยแบบไม่โอเคดูถูกคนอื่นหรือว่าพูดจากับคนอื่นไม่ดีอย่างเงี้ยดีไม่เอาเลยดีอายคน
ไม่ได้เลย เออ ฉันก็คือเหมือนแกเลยเว้ยคือชอบผู้ชายพูดน้อยชอบผู้ชายที่มีความคิดเป็นคนที่แบบเหมือนมีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
คุยด้วยแล้วเข้าใจแต่ว่าคนที่จะมีวุฒิภาวะแล้วคุยด้วยแล้วเข้าใจเราอะก็คือคนที่ต้องแบบเหมือนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควรเลยแบบเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กแบบ
อืม
เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแบบแคสงานถ่ายโฆษณาอะไรมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอคนเยอะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเยอะมากแล้วเราก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะมากๆคือเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยเรารู้สึกว่าคนข้างๆเราอะแฟนเราอะต้องเป็นเพื่อนสนิทเราได้ด้วยคือ
อืมต้องฮีลใจเราได้ด้วยแหละ
ต้องฮีลใจเราได้ด้วยคือต้องทำงาน
คือก้าวต้องเจอคนที่เอาก้าวอยู่แหละ คือต้องแบบต้องโตต้องเด็ดขาดต้องมีวุฒิภาวะมากประมาณหนึ่งแล้วก้าถึงจะยอมฟังเพราะถ้ามาอ่อนกว่าคือต่อให้ดุไงมันก็ไม่กลัวมันดื้อตายนึกออกปะก็เลยต้องเจอคนที่
แต่จะมีใครเข้ามาไหมเนี่ย
มีมีอยู่แล้วแหละแค่ยังไม่ถึงจังหวะเวลานั้น
นอกจากเพื่อนอะเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็คือสำคัญใช่ป่ะเดียเพราะว่าเหมือนทุกเช้าที่เราตื่นมาคือเราอยู่บ้านคนเดียวมีแค่พี่มุกมีแค่น้องหมาก็จะแบบ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เรียกว่าคนเดียวนะคะหลายคนอยู่นะคะ มีหมาแมวอะไรเต็มไปหมดเลย
เรา เราตื่นขึ้นมาบนเตียงคนเดียวแล้วก็มีแม่พี่แม่บ้านอย่างเงี้ย
เช้าแล้วยังอยู่บนโอเค
การที่อยู่บนที่นอนเนี่ยนี่คือสิ่งที่อันตรายมากๆเว้ยแกเพราะว่ามันทำให้ฉันอะฟุ้งซ่านแล้วทำให้ฉันอะคิดมากแบบเหมือนช่วงแรกๆอะมันทำงานจนยังไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ได้รู้สึกเต็มที่พอหลังๆพอเริ่มแบบปีใหม่เราก็แบบอยู่กับตัวเองมากขึ้นเราก็เริ่มทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยเราปะวะเราปะวะมันเริ่มหาแบบข้ออ้างให้ตัวเองอะในการแบบกลับไปจูนอะมันเหมือนแบบเป็น
อืมอืม อืม อืม
stage อะไรของมนุษย์อะมีความโกรธมีการหาข้ออ้างหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอะฉันก็คือวนอยู่อย่างนั้นแบบหาข้ออ้างไม่ยอมรับยังโกรธอยู่กลับไปวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วฉันก็จัดการกับตัวเองไม่ได้ฉันก็โมโหตัวเองทุกวันว่าตื่นขึ้นมาทำไมฉันถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่จนเพื่อนก็เริ่มเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็แบบมาช่วยแบบเออพาออกไปข้างนอกพาไปทำกิจกรรมเราก็หาเวลาแบบไปออกกำลังกายเรียนพิเศษเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาจีนเรียนเปียโนหาอะไรทำที่เราไม่ว่างอ่ะนี่คือเทคนิคคือแบบทุกคนห้ามส่องจ้ะห้ามเข้าไปส่องห้ามเข้าไปรับรู้เรื่องเขาอีกแล้วไม่ว่าใครจะเอาเรื่องเขาหรือสิ่งที่เขาพูดถึงเราหรือใครพูดถึงเราอ่ะมาพูดกับเราบอกเลยว่าไม่ฟังแล้วแล้วก็แบบเออขอบคุณนะแบบไม่อยากฟังเรื่องนี้แล้วนี่คือทำให้เราแบบ
อืม
move on แล้วก็จบกับอดีตไปแล้วเราก็ช่างมันใครจะพูดอะไรถึงเรามันก็คือช่างมันอะเนาะเดียเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริงเขาจะคิดว่าเราเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่คนที่เรารักสุดท้ายคนที่มาบอกเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงมีช่วงหนึ่งที่แบบเคยคุยกับเดียแล้วเดียบอกว่าเออแบบตอนเด็กๆฉันก็เคยถูกนอกใจเหมือนกันแล้วแบบอันนี้ก็งงมากว่าเฮ้ยเดียให้อภัยเขาได้ยังไงแล้วก็คือยังแบบยังอยู่กับเขาต่อเออตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกยังไงอะ
อืม อ๋อเทสที่แล้วใช่ไหมง่ายๆเลยมันก็ยังรู้สึกว่ายังรักกันอยู่โห
มันใจสลายเลยปะ ตอนที่รู้เรื่องอะ
ตัวมันสั่นมันแบบว่าใจมันตกไปมันใจมันแป้วไปเลยอ่ะ
ใจมันอย่างนี้เลยปะ แกฉันเหมือนฉันเลย
ใจมันเป๋แบบวิบแบบ
เหมือนฉันเลย
มันชาไปหมดเลยแบบ
ตอนที่เรารู้ว่าเขามีคนอื่นปุ๊บอย่างนี้เลย
เพราะเราเราไม่เชื่อไงเราเราไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราไม่คิดเราไม่คิดว่าจะเกิดกับเรา
เออจริงแบบมันชามันแบบความคิดแรกเลยที่ขึ้นมาในหัวฉันไม่ดีตรงไหนวะเนี่ยเออแบบฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ย
เออ แล้วตอนนั้นช็อกเฉยๆหรือว่าแบบร้องไห้ออกมาเลย
ช็อกไม่ร้องไห้
ใช่ไหมมันไม่ร้องไห้เนาะมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนใจตรงเนี้ยแล้วมันแบบ
ใช่
หวิวลงมาข้างล่างอ่ะมันหวิวแบบหายไปเลยอ่ะทุกคน
มันหวิวแล้วแบบ ข้าวเข้าไม่ต้องกินนะไม่หิว
ใช่เขาก็ไม่ต้องกินไม่หิว
เออมันมันฟุบแล้วมันก็อยู่ข้างๆกันพอดีด้วยไง
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะเห็นในมือถือไง
อ๋อแก
เออที่เคยบอกอะแหละก็เลยแบบ
เฮ้ ยแก แก
เดียถามเลยว่าเออเดียทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเดียไม่ได้ผิดอะไรเลยเออแบบเขาเองที่ไม่ดีที่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยคือเรารู้แหละว่าเขาก็รักเราจริงๆแหละแต่ว่าเขาอาจจะแบบมีไปเจาะแจ๊ะอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาถึงขนาดไหนอะเขาถึงขั้นขนาด
ไม่รู้ไม่มีอะไรคิดว่าไม่มีอะไรแค่คุยในไลน์แค่แบบคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแล้วคือมันก็ไม่ควรไงคือเอาจริงๆด้วยความที่มันก็เด็กด้วยแหละ
แค่คุยเฉยๆแต่เขายังไม่ถึงขั้นเอาแต่มันยังเด็กอยู่มันไม่เป็นไร
ยังเด็กด้วยเออนั่นแหละคือเขาก็ขอโทษแหละนะว่าแบบเอออย่าไปนะเออก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยคนนี้แบบไม่มีอะไรจริงๆแบบแค่เพื่อนกันก็แบบเชื่อยากอยู่นะคิดถึงนะเนี่ยรักอยู่
ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยที่แบบเหมือนเขาพยายามจะยื้อเราไว้แล้วทำเหมือนว่าเขายังรักเราอยู่แต่จริงๆแล้วอะถ้าคนรักจริงๆเขาไม่ทำแบบนี้
อืมก็ก็คงใช่
คือนึกออกปะ สำสำหรับเรานะเพราะเราก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้แล้วแบบก็ทำเหมือนว่าเฮ้ยยังรักเธออยู่ยังละอะไรอาวรณ์ยังโพสต์คิดถึงเราอยู่ยังโพสต์ถึงนั้นถึงนี่เราอยู่แต่แบบอีกอาทิตย์นึงเราเห็นว่าแบบไปคุยกับคนอื่นแล้วดิเอออะไรแบบเนี้ยคือ
อืม
งงเหมือนกันอะ เราตอนที่เราแบบเหงาไม่มีอะไรทำอยู่เราเผลอไปคิดถึงเรื่องนั้นอะเราปล่อยให้ตัวเองดาวมากขนาดไหนหรือเราเปลี่ยนไปเลย
ก็ดาวเดี๋ยวก็ร้องไห้เลยก็ร้องไห้ร้องก็ร้องร้องไปเลยร้องจนพอร้องไปจน
ก็ร้องเลย ไม่ไม่ได้เปลี่ยนโฟกัสใช่ปะ
ไม่เปลี่ยนเพราะรู้สึกว่าต้องระบายอ่ะ
ต้องระบายออกมา
อยากระบายออกมาแต่ไม่มีใครรู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะตอนร้องไห้ก็คือไม่โทรหาใครเลยก็ร้องกับตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยร้องจนพอแล้วก็โอเคพอละเลิกร้องได้ละเลิกบ้าได้ละอ่ะต่อไปก็ไปหาเพื่อนละกันพยายามทำอะไรกิจกรรมที่มันมีคนอื่นรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาจริงๆที่ทำให้เราลืมไม่ใช่ไม่ได้ลืมสินึกถึงมันน้อยลงได้เราไม่มีทางลืมใครได้หรอกเว้ยในชีวิตยังจำได้ทุกคนเลยคนที่รู้สึกดีว่าโมเมนต์นั้นตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกหมดแต่ว่ามันแค่รู้สึกน้อยลงจนอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเลยใครบอกว่ามีคนใหม่ไม่ช่วยถ้ามีคนใหม่ไม่ช่วยแปลว่าคุณยังไม่ไม่เลิกรักคนเก่าเราจะไม่หลอกตัวเองว่าเราลืมเขาได้แล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่าสงสารคนใหม่
อืม มันต้องมันมันต้องอยู่ตัวเองก่อนว่าแล้วแบบเราจะได้รู้ว่าเออทบทวนตัวเองว่าเอ้ยตรงไหนเราดีตรงไหนเราไม่ดีเรามาแก้ที่ตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ทำกับคนนี้แต่ถ้าเรามี
อืม จริงมันอาจจะเป็นจุดที่เราเคยพลาดก่อนหน้านั้น
ใช่เคยพลาดคนถัดไปเราจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรจะมีเวลาให้ตัวเองฮีลใจตัวเองก่อนอยู่
เออจริง ก็คือประสบการณ์ที่สอนเรานั่นแหละว่าเออเราเคยทำแบบนี้ว่ะซึ่งโคตรไม่ดีเลยอะ
เออ
แล้วเราจะไม่ทำอีกแล้วเราจะไม่พูดอะไรแบบนี้อีกแล้ว
จะไม่ทำอีกแล้ว แต่เราจะไม่แก้กับคนเดิมนะเราจะแก้กับคนใหม่
ใช่เพราะไม่งั้นก็จะจบแบบเดิม
แบบเดิม
เออลืมถามเรื่องงานมีแต่เก้าถามเดียอยากรู้ว่าเราเก้าเคยรู้สึกแบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ้างไหมหรือว่าแบบมีคนที่มาพูดให้เรารู้สึกไหมว่าทำไมเก้าไม่ทำอย่างนี้คนนั้นยังทำอย่างนี้เลยทำไมไม่ทำแบบนี้
อืม อันนี้โชคดีมากที่ไม่มีคนรอบข้างมาพูดเลยว่าแบบเออทำไมเก้าไม่ทำอย่างนั้นทำไมเก้าไม่ทำอย่างนี้เหมือนคนนั้นคนนี้บ้างเพราะสุดท้ายแล้วแบบเราต้องขอบคุณคนรอบข้างอย่างเราอย่างเปอร์อย่างเจนนี่อย่างเดียอย่างเงี้ยไม่เคยมีใครแบบพูดเลยคือทุกคนแบบ
คือด้วยความที่เก้าก็อยู่ในจุดที่แบบเหมาะสมแล้วก็วางตัวดีแล้วก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปด้วย
เอาตัวดีเหรอ เอาตัวดีเหรอ
ใช่ ก็ถือว่าดีนะเอาจริงนะเดียรู้สึกว่าเมื่อก่อนคนจะคิดว่าเก้าเป็นลุคแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
กระโดดกระเดกมาก ซึ่งตอนนี้ก็แรงอยู่
ไม่ได้แรงแต่เป็นคนตรงเออก็คือเป็นคนตรงแล้วก็
เออ
พูดในสิ่งที่คิดแล้วก็ถูกต้องอ่ะไม่ได้ทำร้ายใครหรือไม่ได้แบบพูดจาแล้วทำให้คนอื่นดูไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นไงเก้าก็เคยบอกเดียวว่าเหมือนที่ผ่านมาคนมองเก้าเป็นลุคที่แบบแรงเพราะว่าด้วยละครที่ได้รับด้วยแต่ตอนนี้เดียวรู้สึกว่าเอ้ยคนน่าจะมองเก้าเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าด้วยบทบาทก็มีผลด้วยแหละที่เก้าก็คือโตขึ้นแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะเก้ามันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วแหละแต่แค่คนไม่รู้คนแค่ไม่ได้เข้ามารู้จักถึงข้างในด้วยว่าแบบจริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหแรงแบบสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช
แกแล้วว่าช่วงแรกๆอ่ะมปลายตอนแบบมหาลัยทุกคนก็คือมีเพื่อนใหม่มหาลัยใช่ป่ะแล้วเพื่อนฉันก็แยกย้ายใช่ป่ะเพื่อนมัธยมมปลายอย่างเงี้ยแล้วก็มีแต่คนมาถามเพื่อนฉันแบบเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเปล่าเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
่ อืม เออ เออ
ฮัลโหล
เฮ้ยคำถามเนี้ยเดียวว่าน่าจะต้องมีคนถามไม่ต่ำกว่าแบบล้านคนจริงๆเพราะว่าเดียงโดนเลยว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอะก้าวก้าวเขาเป็นยังไง
เออ เขาเป็นหมอจริงเปล่าเอาละ
ไม่เฮ้ยก้าวเขาเป็นไงอะก้าวเขาแบบแรงป้า
เขาแรงป่ะ
เออเขาแบบว่าตัวจริงเป็นไงน่ารักป้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นยังไงเออ
คือด้วยความที่ก้าวอะมันเป็นแบบผู้หญิงในฝันของผู้ชายอะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบว่าหน้าทะนุถนอมหน้าอุ้มเก็บกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแก แต่ไม่มีอะไรนะ
คนก็เลยอยากรู้เอาจริงๆคือแบบรุ่นพี่ผู้ชายอย่างเงี้ยชอบน้องก้าวมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยเว้ยคือไม่ชอบเดี๋ยวบ้างเหรอวะ
เออเออ
คือเดี๋ยวอยู่นี่
แกแกสูงแกแขนขายาวมันมันพับเก็บลำบากไงแก
เออมันคงดูแบบว่า
ไม่ค่อยตะมูตะมีไม่ค่อยอยากจะเอามากอด
พับมันพับไม่ได้มันมันยาว
อย่างเงี้ยปะ เออ ไม่ได้มันเราเข้าเรื่องนี้ได้นะ
เราว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคนรอบข้างที่อยู่กับเราอะที่แบบเหมือนคอยให้กำลังใจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบสมมติเราไป cast ซีรีส์แล้ว cast ไม่ได้คนรอบข้างเราไม่เคยมีมานั่งแบบพูดว่าแบบเสียดายว่ะทำไมแบบไม่ได้วะจริงๆอะคนข้างๆก็ fail อย่างเป้ยอย่างเงี้ยดูแลคิวดูแลเป็นผู้จัดการเป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่างเงี้ยคือนางก็ก็เสียใจเราก็เองก็เสียใจแต่ทั้งคู่ก็คือพยายามที่จะเข้มแข็งเว้ยเพราะว่ามันบางทีมันคืออาจจะเป็นบทที่เราอยากจะได้มากๆแต่มันไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม เข้าใจ
แต่คือมันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งก็เคยบอกเดียว่าเออแกแบบเรื่องเนี้ยที่แกไป
อืม
cast แล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ใช่ว่าแกไม่เก่งเว้ยจริงๆแกอาจจะเก่งกว่าคนที่ได้ก็ได้แต่ว่าแค่มันไม่ใช่จังหวะแค่มัน character มันอาจจะไม่ได้วางแกอย่างนี้เพราะว่าเขาเห็นแบบมันดูไม่ใช่คนนี้อาจจะใช่มากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจกันแล้วก็แบบ support กันนะเราว่าสำคัญมากๆเลย ฉันว่าเราแบบก็พูดกันมาเยอะแล้วว่าเรามา wrap up ไหมฉันว่าแกเป็นคนที่พอรู้สึกแย่ feeling bad แกก็จะยอมรับกับตัวเอง accept กับตัวเองว่าฉันรู้สึกแย่นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ฉันไม่เป็นไรฉันเก่งฉันเข้มแข็งแกจะแบบยอมรับกับตัวเองก่อนและแกก็ร้องไห้ออกมาสิ่งสำคัญที่เราเหมือนกันก็คือเรามีเพื่อนที่ดีมากๆเลยเวลาที่เราเศร้าหรือเราเสียใจมากๆเราอยากให้ทุกคนเหมือนแบบยอมรับกับสภาพจิตใจตัวเองก่อนไม่ต้องไปฝืนมันว่าเฮ้ย
อืม
ฉันต้องผ่านมันไปได้ฉันต้องเก่งฉันต้องเข้มแข็งเฮ้ย
มันไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลาหรอกเดี๋ยวว่าเราอ่อนแอบ้างก็ได้
มันมัน มัน ใช่คือเราเราสามารถยอมรับตรงนั้นแล้วก็ระบายออกมาก็ได้หรือจะร้องไห้กับเพื่อนที่เราไว้ใจกับเขามากๆก็ได้
แต่เราก็ต้องตั้งเป้านะว่าแบบเฮ้ยเราจะเศร้าแบบไม่นานจนเกินไปเพราะว่าเฮ้ยบางที
อ่า
เขา move on ไปไหนเราก็ไม่รู้อะเรายังมานั่งร้องไห้ยังมานั่งจมปักอยู่เลยอะใช่คือเขาไม่ได้มารับรู้ตรงนั้นแล้วอะเราก็ควรต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆให้ที่เป็นสิ่งที่ดีให้ตัวเราดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้โอกาสคือแบบไม่ทำอะไรเลยนะอยู่แต่บ้านร้องไห้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยหนึ่งอาทิตย์พอ
อืม ร้องไห้อยู่เลยเขายังไม่รู้แล้ว เออฉันก็รู้สึกหนึ่งอาทิตย์พอ
หนึ่งอาทิตย์จริงๆในการเสียเวลาไปเลยนะแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากที่จะออกไปไหนแต่หลังจากนั้นก็คือต้องลุกมาทำงานแล้วเออต้องลุกมาทำสิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วดูแลตัวเองไปทำทรีทเมนต์ไปทำสปาอะไรก็ได้ที่ให้รางวัลตัวเองบ้างอย่าใจร้ายกับตัวเองจนเกินไปเพราะว่าเราร้องไห้ร่างกายเราก็เหนื่อยนะเว้ยจริงๆอะ
อะไรแล้วหาอะไรทำ ใช่เพราะว่าที่สำคัญก็คือใจเราอะที่กลับมารักตัวเองได้เร็วที่สุดทำอะไรรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เฮ้ยวันนี้ฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันได้ทำอะไร
บางสิ่งเล็กๆมันก็รู้สึกดีแล้วนะ
มันแค่ขอบคุณเล็กๆเลยอะ ใช่เฮ้ยขอบคุณที่วันนี้
ได้กินอาหารอร่อยก็รู้สึกดีแล้ว
เออได้ได้กินอาหารอร่อยได้เฮ้ยวันนี้ได้เจอเดียว่ะเฮ้ยวันนี้แบบเดียแม่งเล่าเรื่องตลกของเดียให้ฟังอย่างเงี้ยแค่เรื่องเล็กๆแค่นั้นคือแบบขอบคุณที่เรามีคนข้างๆที่ดีขอบคุณที่เราได้กินขนมอร่อยขอบคุณที่เราได้ดูซีรีส์ดีๆนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอะกลับมารักตัวเองได้เร็วมากๆเลยนะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราสองคนอ่ะก็คืออันนี้คือเป็นวิธีการฮีลใจของเราทั้งสองคนก็ใคร
อาจจะไม่ต้องทำเหมือนเราก็ได้เพราะแต่ละคนก็คือต้องใช้วิธีที่มันต่างกันเนาะมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็หวังว่าวิธีของเราสองคนเนี่ยจะทำให้ทุกคนไปปรับใช้ได้
ใช่อาจจะไม่ได้แบบ ถูก ใครมีวิธีฮีลใจในเรื่อง part ไหนนะคะอย่างเช่นเรื่องการเรียนเรื่องการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์
หรือเรื่องความรักก็แชร์กันได้มาคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวจะไปแอบตอบจะไปแอบอ่านทุกคนเลย
แชร์กันได้ โอเค
ได้ก็หวังว่าทุกคนจะมีวิธีการฮีลใจที่ถูกใจแล้วก็ใช่ในแบบของตัวเองกันทุกคนนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมมาจนจบคลิปนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะคะ